หนึ่งสองสาม โอเคครับเป็นเอกฉันท์
แย่มาก
โอเคถามเกสแล้วกันทำไมถึงคิดว่าเป็นแบม
ทุกคนน่าจะ get อะแบบมัน
มันไม่ได้แปลกเลยนะ
เออมันไม่ได้แปลกแบบ weird อะเออไม่ใช่แปลก
แปลกไม่ดีนะเออ
weird อะ
มันแบบตลกอ่ะ
ชอบทำอะไรที่คาดไม่ถึงอะค่ะ
เออใช่ใช่ เป็น feel นั้นเลย
แบบว่า
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
MINDCLAZZ
สวัสดีค่ะ PU MINDCLAZZ ค่ะ
สวัสดีค่ะ Feemémindclazz ค่ะ
สวัสดีค่ะ clearmindclazz ค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยฝน MINDCLAZZ ค่ะ
สวัสดีค่ะเกรซ MINDCLAZZ ค่ะ
เย้ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็มาอยู่กับรายการ
ไม่
MINDMILD สำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ทำให้พวกเราเนี่ยมาทำกิจกรรมสนุกและ challenge สนุกๆกันค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็น EP แรกของพวกเรานะคะ ก็จะเป็น EP ที่จะทำให้ทุกๆคนได้มารู้จักกับ MINDCLAZZ มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะพวกเราก็จะมาตอบคำถามที่แฟนๆ หลายคนได้เม้นเอาไว้เนาะในแฟนเพจ Facebook ของพวกเรานะคะ MINDCLAZZ นั่นเองนะคะ ซึ่งมีคำถามเยอะมากๆเลยที่จะให้เราได้ตอบวันนี้นะคะ ก็พวกเรา 5 คนก็จะเป็นคนตอบ แต่ว่าวันนี้นะคะ choice ก็จะมีทั้งหมด 6 คนค่ะ ก็คือมีพี่แบมเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ ก็คำถามเยอะมากๆ ฉะนั้นเราไปเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่าไหมคะทุกคน
ไป
Go ไปกันเลย
ไปกันเล ย
หนึ่งสองสาม โอเค ถามสองคน ถามฟิเม่ก่อนทำไมถึงคิดว่าเป็นตัวเองกลัวผีที่สุดในวง
อีกแล้ว ไม่มันกลัวแบบ มันพูดไม่ถูกอ่ะแต่แบบมันกลัวแบบเคยมีอยู่คืนหนึ่งที่แบบแม่ไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยปกติหนูแบบนอนกับแม่ตลอดเพราะหนูกลัวผี แบบมีคืนหนึ่งอ่ะแม่แบบไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยหนูแบบนอนไม่ได้เลยอ่ะจริงแบบ ตอนนั้นแบบนอนตี 2ใช่ไหมแต่ว่าก็ตื่นมาตลอดทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยพอรู้สึกว่าแบบมันตี 4ตี 5แบบรู้สึกว่ามันแบบมีแสงสว่างอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกแบบอุ่นใจอะไรเงี้ยเพราะเหมือนอาจจะไม่ได้กลัวผีแต่แบบกลัวความมืดกลัวอะไรอย่างเงี้ย
ปอยฝนนะครับทำไมคิดว่าตัวเองถึงกลัวผีที่สุดในวง
หนูเป็นคนจินตนาการเก่งค่ะ คือว่าแบบถ้าเกิดมันมืดๆหรือแบบครึ้มๆอะไร ชอบจินตนาการไปก่อน ใช่ขนาดหนูไปนอนหอวันแรกหนูยังลากแม่ไปนอนเป็นเพื่อนเลยค่ะ
โอเคถามเคสเพิ่มทำไมถึงคิดว่าฟีเม่ กลัวผีที่สุด
เพราะว่าวันนั้นที่ครูสอนเต้นครูแชมป์จะเล่าเรื่องผี
อ๋อ
ฟีเม่ก็คือแบบลุกลี้ลุกลนนั่งไม่ติดพื้นวิ่งแบบไม่เอาไม่ฟังไม่ฟังได้ไหมไม่ฟังได้ไหมก็แค่เรื่องเล่าก็คือ
ไปแล้ว ก็คือคืนนั้นอะที่แม่ไม่อยู่นั่นแหละ
เอาเหรอก็คือแบบไม่เล่าได้ไหมขอไม่ฟังได้หรือเปล่าก็เลยคิดว่าน่าจะกลัวที่สุด
แรงมาก
นะหนึ่งสองสาม
เอ้ย
เหมือนเดิมเอาฟิเม่ก่อนทำไมถึงคิดว่าเคลียร์เก็บความรู้สึกเก่งที่สุดในวงครับ
ไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าพี่เคลียร์ รู้สึกว่าพี่เคลียร์เป็นคนแบบไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบส่วนตัวหนูเป็นคนที่แบบแอบดูคนออกง่ายอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบจริงๆแล้วข้างในเขารู้สึกยังไงก็เลยแบบชอบบอกแบบ พี่ออกว่าแบบเอ้ยอย่าพูดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยกับพี่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนี้
เออเกสทำไมถึงคิดว่าเป็นพิมยูครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าพี่เขาโตเป็นผู้ใหญ่มากเลยแล้วแบบไม่เคยยังไม่เคยเห็นแบบว่าเวลาโดนแบบใครก็ตามที่มาวิจารณ์หรือมาว่าพี่เขาอะค่ะหนูยังไม่เคยเห็นพี่เขาแบบว่า แสดงความเสียใจออกมาเลยหรือว่าแบบความผิดหวังในตัวเองออกมาเลยเลยคิดว่าน่าจะเก็บความรู้สึกเก่งที่สุดในวงค่ะ
อันนี้มันเอง
ใครงอนเก่งที่สุดในวง
ตัวเองแน่ๆเลย
เดี๋ยวพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ขนาดเจ้าตัวยังรู้เลยอ่ะ
เอกฉันท์
เอาถามเจ้าตัวก่อนคุณแม่ทำไมถึงคิดว่าตัวเองงอนเก่งที่สุดในวง
ไม่รู้อ่ะเป็นคนขี้งอนอ่ะ ไม่มันอธิบายไม่ถูกอ่ะนั่นแหละเหมือนแบบว่า แบบพ่อแม่ตามใจอะไรแบบเนี้ยตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นคนเอาแต่ใจแล้วก็ถ้าทำอะไรไม่ถูกใจอย่างเงี้ยก็จะงอนอ่ะ
จะร้องไห้แล้ว
เอาถามเคลียร์ถามเคลียร์เคลียร์ทำไมคิดว่าน้องฟิเม่ถึงงอนเก่งที่สุด
มันรับรู้ได้
เย้
แต่แบบว่าก็งอนแบบ
น่ารักน่ารัก
ไม่ได้เอองอนน่ารักน่ารักไม่ได้งอนขนาดนั้นนะ
โห
หลับตาเลยหลับตาตอบ
ใครเต้นเก่งที่สุดในวง พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ปกติเป็นเอกฉันท์
ไม่ต้องถาม
เป็นเอกฉันท์
เป็นเอกฉันท์
เคลียร์ทำไมคิดว่าเกสเต้นเก่งที่สุดในวงครับ
ใครๆก็รู้ค่ะ น้องเต้นเก่งมากค่ะ ไปดูได้เลยค่ะ
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม โอเค ได้ เอาคนที่เสียงมากสุดก่อนละกัน พลอยฝนทำไมถึงคิดว่าเป็นฟิเม่ครับ
เพราะว่าตอนที่แบบว่ามาออดิชั่นก็คือแบบว มีฟิเม่อยู่ในห้องแล้วคือฟิเม่ก็คือนั่งขรึมมาก ใช่
โอเค
ใช่แต่ว่าจริงๆฟิเม่น่ารักมากใช่ค่ะ
นึกออก
วีชอบเราหรือเปล่า
พี่เม่ทำไมถึงคิดว่าเป็นเคลียร์ครับ
ตอนมาออดิชั่นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็รู้จักกันรู้จักพี่เคียร์ตอนแบบ ยังไงอะตอนอยู่ตอนนั่นแหละ
ตอนนั้นแหละ
แบบเรารู้สึกว่าพี่เคียร์มีความแบบตอนออดิชั่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาโตอ่ะ อืม แต่ไม่
หมายความ ว่า
แต่พอแบบมารู้จักกันจริงๆแล้วแบบพี่เคียร์แบบเป็นคนเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่
หนึ่งสองสาม อ๋อ โอ้โอเค ถามพลอยฝนก่อนทำไมถึงคิดว่าเป็นพิมยู
แบบว่าพี่พิมพ์เวลามองอะไรเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่ามันดีแบบมันทัชใจใช่หนูอธิบายไม่ถูกอะแต่แบบว่า มันน่าจะแบบ พี่พิมพ์มองโลกในแง่ดีทำให้แบบทุกคนแบบว่า เขาเรียกไงอะหนูนึกคำไม่ออกอะแบบนั่นแหละ
ถามอีกสี่คนที่เหลือทำไมถึงคิดว่าเป็นพลอยฝน
น้องดูสดใส
สดใส
อืมน้องดูสดใส
สดใสคิดว่าน่าจะแบบ ไม่โกรธใครแบบว่าดูแบบว่าใครมาว่าอะไรก็แบบว่าไม่โกรธ
เออ ใช่ใช่ สดใสแหละ
หนึ่งสองสาม โอ้เคลียร์
จริงเหรอ
โอเคครับ พี่เม่ทำไมคิดว่าเคลียร์ร้องเพลงเพราะที่สุดในวง
ก็ รู้สึกว่าแบบเสียงพี่เสียเอ๊ะ
เชียร์หนึ่ง
รู้สึกว่าเสียงพี่เคียร์เขาแบบ ใสอะไรอย่างเงี้ยเวลาร้องอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นผู้นำแบบ
เป็นตัวนำ
ได้เออเออเป็นตัวหลักในการร้องเพลงนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เคลียร์ทำไมคิดว่าพลอยฝนร้องเพลงเพราะที่สุด
เพราะว่าเวลาหนูฟังน้องรู้สึกว่าแบบเพราะจังแบบเหมือนน้องแบบพลังเยอะแบบเวลาแบบน้องร้องเต็มเสียงอะพลังน้องเยอะค่ะ
หนึ่งสองสาม โอเคถามพลอยฝนก่อนเลยทำไมถึงคิดว่าเป็นสองหกคนเลยอ่ะที่โกง
เพราะว่าทุกคนมีความสวยที่แตกต่างกันค่ะ
งั้นถามเคลียร์เพราะว่ามีสองคนเนาะ เคลียร์ทำไมถึงคิดว่าฟิเม่สวยที่สุดในวง
เพราะว่าหนูแบบว่าเห็นครั้งแรกอะเรารู้สึกว่าคนนี้สวยจังแบบว่าเห็นครั้งแรก แบบว่าตอนที่ยังไม่รู้จักมาก่อนเห็นครั้งแรกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าคนนี้สวยกันตอนที่เข้าไปออดิชั่นแล้วก็เห็นแล้วก็คนนี้สวยจังอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะ
พิมพ์อะครับ
เหมือนกันหนูเจอน้องครั้งแรกตอนออดิชั่นใช่ไหมคะแล้วแบบพอเข้าไปแล้วตอนนั้นฟิเม่แต่งหน้ามาปะ
ใช่
แล้วแบบชุดชมพูแล้วแบบคือหนูว่าเข้าไปแล้วหนูเออสักอย่าง
ส้ม
คือ หนูเข้าไปอ่ะหนูเห็นแล้วหนูรู้เลยว่าคนนี้ไอดอลมันเป็นแบบ
นี่
มันไว้มันออกอ่ะก็เลยคิดว่าน้องสวยสุดค่ะ
นี่เดินออกมาแล้วก็บอกว่ามีคน
รังสี
ใช่
อยู่ในห้องสวยมากเลย
ใช่ค่ะตำนานเวอร์
อาจจะ มองไกลๆอะไรเงี้ย
หนึ่งสองสาม โอเค
เอ้ยเราตอบทันนะ
เกรซ
ค่ะ
โอเคเกรซทำไมถึงคิดว่าเป็นพิมยูครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะคุยกันง่ายสุดแบบหลายๆเรื่องอะค่ะน่าจะคุยกันง่ายคือหนูเป็นคนขี้เหงาก็เลยรู้สึกว่าการเอาตัวรอดคงไม่เป็นไรค่ะถึงแบบเราจะตายบนเกาะนั้นก็ได้คุยด้วยกันก็พอแล้ว
อะไรวะ
แล้วพิมยูทำไมถึงคิดว่าเป็นเกรซครับ
คือหนูอ่ะคิดว่าแบบเกรซเรียนวิทย์ใช่ไหมคะแล้วคิดว่าเกรซน่าจะสามารถแกร่งไปพร้อมๆกับหนูได้แบบสมมติเราต้องต่อเรือต้องแบบล่าสัตว์ต้องปีนต้นไม้อะไรเงี้ยเกรซมันน่าจะลุยไปกับหนูได้ค่ะ
อ้าวแต่พลอยฝนก็เรียนวิทย์เหมือนกัน
ไม่น้องปุ๊กปิ๊กอะหนูไม่กล้าใช้น้องอะ
ภาพลักษณ์
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อะไร คิดไม่สามารถตอบแบบนั้นได้อยู่นะ
แล้วทำไมฟิล์มไม่ตอบตัวเอง
เออ เอาฟิเม่ตอบตัวเองเหรอฟิเม่ก่อนละกันทำไมถึงคิดว่าตอบตัวเอง
เอาตอบตัวเองไม่ได้หรอ
ก็เราจำตัวเองได้อยู่แล้วอะ
อ้าวเหรอไม่เราคิดว่าคนความจำเสื่อมอะจำตัวเองไม่ได้
อ่าโอเคโอเค
อ่า
อ่ะ
หมายถึงว่าแบบอยากจำอยากที่จะเลือกจำตัวเองเพราะว่าเหมือนแบบว่าอยากจำตัวเองว่าตัวเองแบบเคยอยู่จุดไหนเคยเป็นใครเคยรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าแบบเราไปจำคนอื่นอ่ะมัน สมมติจำคนอื่นได้แค่คนเดียวใช่ไหมเรารู้สึกว่าแบบ มันคงรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆที่เราจำคนอื่นได้แต่เราจำตัวเองไม่ได้
อ่าเกสทำไมถึงคิดว่าเป็นแบม
เพราะว่าพี่แบมเป็นความสดใสของโลกใบนี้ค่ะ หนูอยากจะแบบว่าตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสของพี่แบมก็เลยเลือกจะจดจำพี่แบมเอาไว้ค่ะในสถานการณ์แบบนี้
ตอนนี้ขอถามเคลียร์เพิ่มก่อนทำไมถึงตอบทั้งหมดเลยทั้งหกคน
อันนี้โกงหรือเปล่าคะ
ขอโกงนิดนึงค่ะเพราะว่าแบบ เลือกไม่ได้อะอยากจำทุกคน
เออ เอ้ย
เฮ้ยพลอยฝนก็ตอบตัวเองนะ
เออแล้วทำไมพลอยฝนถึงตอบตัวเองครับ
หนูเชื่อว่าถ้าแบบเราจำตัวเองได้เราจะค่อยๆแบบฟื้นฟูความทรงจำแล้วก็จำทุกคนได้ในที่สุดค่ะ
ทฤษฎีมาเต็มมาก
ดี
โอเคครับการ หนึ่งสองสาม โอเค
โอเค
เดี๋ยวถามพลอยฝนทำไมถึงคิดว่าเป็นเกส
เพราะว่ามันมีตอนที่แบบก่อนขึ้นงานแบบเรา เขาเรียกอะไรอ่ะดูท่าเต้นกันว่าท่าเต้นต่อไปจะเป็นอะไรยังไงใช่ไหมแล้วหนูกับพี่เกดก็ยังคุยกันอยู่ตอนตี 3นะทั้งที่อีกเช้าวันหนึ่งก็ต้องไปแสดงแล้วใช่ก็เลยคิดว่าพี่เกดน่าจะยังไม่นอนแล้วก็น่าจะคุยกันอยู่สองคนตอนตี
อ่ะ
3ตี 4ค่ะ
แล้วฟิเม่ครับทำไมถึงคิดว่าเป็นเกส
เพราะว่าเกดชอบโทรมาบ่อยแบบเขาจะไม่พิมพ์ไม่แบบไม่เคยคุยกันเลยไม่เคยอยู่ดีก็โทรมาแบบเฮ้ยเกดโทรทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเกด
เคลียร์ทำไมถึงคิดว่าเป็นแบม
เพราะว่าคิดว่าที่นู่นน่าจะเป็นอีกเวลาหนึ่งแล้วก็แบมชอบแบมแบบเคยโทรมาชอบโทรมา
โอเค หนึ่งสองสาม โอเคครับเป็นเอกฉันท์
แย่มาก
โอเคถามเกสแล้วกันทำไมถึงคิดว่าเป็นแบม
ทุกคนน่าจะ get อะแบบมัน
มันไม่ได้แปลกอย่างนั้นเนาะมันแบบ
เออมันไม่ได้แปลกแบบ weird อะเออไม่ใช่แปลก
ไม่ใช่แปลกไม่ดีนะคะมันเป็นแบบ
weird อะ
มันแบบตลกอ่ะ
ชอบทำอะไรที่คาดไม่ถึงอะค่ะ
เออใช่
ใช่ใช่ใช่ เป็น feel นั้นเลย
แบบว่า อะไรนะที่คุยกันตอนจะไปแคนาดาหรือว่าอะไรสักอย่างอะที่เหมือนกับว่าคุยไม่ได้ซึ้งนะคือตอนนั้นเหมือนคุยกับพี่แชมป์แบบตลกตลกอะเฮ้ยดีพี่แบมก็เหมือนพูดตลกสักพักก็ร้องไห้ออกมา คือนี่ก็ฮะทำไมอยู่ดีๆแบบสถานการณ์มันก็แบบพลิกถูกไหมทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันมันไม่ได้แบบแปลกแบบแย่ๆเออ
แต่ชอบนะ
นะหนึ่งสองสาม ถามพิมพ์ครับทำไมถึงอยากสลับร่างกับเกรซ
อยากเต้นเก่งเหมือนเกรซค่ะหนูจะรีบเข้าไปอยู่ร่างเกรซแล้วก็จะรีบเรียนรู้วิธีการเต้นของเขาแล้วกลับมาร่างตัวเอง
ถามเจียเหมือนกันอะทำไมถึงอยากสลับร่างกับเกรซ
เหมือนกันค่ะอยากเป็นเก่ง
นี่ไม่เหมือนกันเปล่า
เหมือนกัน
เอาพลอยฝนพลอยฝนทำไมถึงอยากสลับกับพี่แบมครับ
รู้เลย อยากเป็นเพื่อน
อยากรู้ว่าพี่แบมแบบยังไง
คิดอะไรอยู่
ยังไง เอ้ยไม่ใช่ เอาไม่
มันหาเรื่อง
ไม่ใช่
มันหาเรื่อง
อยากแบบว่าชีวิตของพี่แบมเป็นยังไงที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้
อ๋อ
ใช่อยากแบบ
มันหาเรื่องยังไง
ไปอยู่แคนาดากับพี่แบม
หนึ่งสองสาม
อะไรวะ
ถามพิมพ์ก่อนทำไมถึงคิดว่าเป็นตัวเอง
หนูคิดว่าหนูน่าจะอินกับเรื่องนี้แล้วก็แบบเคยมีความคิดจริงๆคือไม่ได้แบบอยากลงจริงๆนะคะแต่เคยคิดมาตลอดจริงๆว่าเราควรจะเปลี่ยนอะไรบ้างในประเทศเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวเองนี่แหละ
อืมโอเค งั้นถามเคลียร์ครับทำไมถึงคิดว่าเป็นเกส
เพราะว่าคิดว่าน้องน่าจะแบบไฟได้ น่าจะมีความแข็งแกร่งค่ะแบบว่าแล้วน้องก็แบบ ดูทำได้อะหนูเชื่อว่าน้องทำได้
หัวรุนแรง
หนึ่งสองสาม
ให้พิมพ์หมดเลยเหรอ อะไรกันครับอะไรกันครับเนี่ย
ถามพิมพ์ดูก่อนแล้วกันแปลกที่สุดทำไมถึงคิดว่าอยากพาพลอยฝนไปบ้านผีสิงด้วยครับ
คือหนูคิดว่าในบรรดา6คนพลอยฝนน่าจะเป็นคนที่กลัวสุดแล้วก็เลยคิดว่าแบบน้องน่าจะต้องการคนที่เป็นหลักที่สุดก็เลยเลือกน้อง
ไม่ได้คิดว่าจะไปแกล้งน้องใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ถามพลอยฝนแล้วกันทำไมถึงคิดว่าเป็นพิมพ์ยูครับ
น่าจะเป็นแบบว่าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของหนูได้ แล้วก็พาหนูรอดออกมาจากบ้านได้ค่ะ
หนึ่งสองสาม อ่าโอเค อ่า ถามพลอยฝนแล้วกันทำไมถึงเลือกเกสครับ
เพราะว่าพี่เกดและดูไปไหนไปกันชวนไปไหนก็ไปใช่ค่ะแล้วก็น่าจะคุยหนังกันรู้เรื่องเพราะว่าแบบมีความคิดอะไรที่เหมือนกันหลายๆอย่าง
เชียร์ทำไมถึงคิดว่าเป็นแบม
เผื่อได้ตั๋วไปดูที่อเมริกา เอ้ย
แคนาดา
แค่นั้นนะ
ที่แคนาดา
อ่า ฟีแม่ทำไมถึงคิดว่าเป็นเคียร์ครับ
คิดว่าแบบตอนดูหนังพี่เคียร์ เป็นคนไม่ค่อยพูดไงก็เลยแบบอยากตอนแรกจะเลือกตัวเองแต่แบบ ไม่อยากคนเดียวอะไรเงี้ยก็เลยแบบคิดว่าแบบคนที่แบบพูดน้อยที่สุดในวงน่าจะโอเค
อ้าวคือรำคาญคนอื่น
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่แบบพี่เคียร์เป็นคนพูดน้อยสุดไงแบบชอบดูหนังเงียบอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับ EP แรก เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันไหม
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกไหมสนุกไหม
ไม่รู้คนสนุกไหมแต่หนูสนุกมาก
ใช่ ก็หวังว่าจะรู้จักกับพวกเราไม่มากก็น้อยเนาะ
ค่ะ
ใช
ก็
่
หวังว่าจะเปิดใจให้พวกเราทั้ง5คนรวมพี่แบมเป็น6คนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระดิ่ง
กิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
สำหรับวันนี้ ไปก่อนนะคะ